ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ฟืบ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 โทษทีหูกูตึงฮะเออว่าเยอะไปแล้วเชื่อชะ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 เออเออเข้าทุกดอกมึงใส่ผ้าปิดตาทำส้นตีนอะไร หืมฟึม <laughs> เยี่ยมเข้าเป้าทุกอันหลังจากนั้นฟืบอืมเออเสี่ยวเกอร์พวกเราหนีไปด้วยกันเถอะนะหืมเอิม <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกฉันเป็นคนใจดี ฟืบทำการซื้อยาเม็ดใหญ่เท่าควายเงินคงเหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า พันล้านเออเอาให้มันกินซะหลังจากนั้นแก้ผ้ามันแล้วอัดคลิปหืมฮะเอ๊ะอัดคลิปเหรอหลังจากนั้นฟึม ผมชื่อจูจื้อเฉินฮะเออผมเปิดโรงงานของก๊อปฟึม เฮ้ย cut cut เวลา acting ใส่อารมณ์เยอะกว่านี้อ่ะอ่ะเออเอิม เฮ้ยเอาให้เป็นธรรมชาติอย่าบิดเยอะกูจะอ้วกหืมอ่ะเออหืมเฮ้ยเอาล่ะจัด prop ให้เรียบร้อยฟึม เอิมซีนที่สาม action ฟืบชับคำสารภาพของจูจื้อเฉินเออผมจูจื้อเฉินและผมเปิดโรงงานของก๊อปหลายปีที่ผ่านมาผมเอาสินค้าปลอมไปสับเปลี่ยนกับของจริงแล้วตั้งขายในห้างทำกำไรรายได้มหาศาลเป็นพันล้านหืมอืมฮะเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ได้เงินไม่เยอะเท่าไหร่หรอกคือว่าฟึมฟืบฟืบฟืบ <laughs> กูกำลังปอกแอปเปิลและจินตนาการว่ามันเป็นหัวมึงฮะเออผมได้กำไรมหาศาล สองพัน ล้านผมโลภมากผมมันชั่วฟืบฟึม ผมมันสารเลวไม่ใช่คนแล้วยังต่ำต้อยเยี่ยงเห็บหมาผมมันเด็กเหี้ยไม่รักดี <laughs> โอเคโอเคผ่าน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 หลังจากนั้นฟึม <laughs> มึงเอารางวัลออสการ์ไปเลยแสดงดีมากยังกับชีวิตจริงเลยโอ้ ฮ่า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 อ่ะเออ <laughs> พ่อหนุ่มจื้อเฉินเอาเบอร์พ่อมึงมาหน่อยดิฮะเอ๊ะเอออันนี้งับ <laughs> เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะทำอะไร <laughs> ฟืบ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 เออเฮ้ยจะทำแบบนี้กับกูไม่ได้นะเว้ยโหดร้ายไปแล้วหืมได้เพราะห้างช้อปปิ้งไห่เฉิงที่แกแฮปตังไปเป็นของฉันหืมฮะเออ เฮ้ยอย่านะถ้าแกตัดทำเขาไปแล้วก็ตระกูลฉันจะไร้ผู้สืบทอดอืมก็ได้ก็ได้อยากได้อะไรว่ามาเลย เพื่อชดใช้สิ่งที่ลูกแกก่อเอาไว้แกต้องยกบริษัทสินค้าเครื่องหนังระหว่างประเทศให้ฉันหืมฮะเออเฮ้ยมันจะโหดร้ายไปแล้วนะนั่นมันอุตสาหกรรมหลักที่ทำรายได้ให้กับตระกูลของฉันเลยนะอืมเอิมก็ได้ <laughs> ได้รับแต้มเฉินห่าว สองพัน ล้านแต้มเฉินห่าวคงเหลือ สี่พัน ล้าน